Mommy May TV ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
Are you okay? Huh? Are you okay now? เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะให้ทุกคนดูนะคะว่าวีลแชร์ใหม่ที่ Daddy กันดับได้มาเนี่ย มันอาบน้ำแล้วเป็นยังไงนะคะ โอ้ I did it. โอ้ย นี่นะคะ คือเป็นเหตุผลที่เราจะต้องหาห้องน้ำที่กว้างๆนะคะ เพราะว่าคือถ้าไปที่อื่นนะคะ ห้องน้ำมันจะแคบแล้วก็วีลแชร์มันไม่สามารถที่จะกลับลำได้นะคะ นี่เป็นปัญหาใหญ่ของเราเลยนะคะ ที่เราไม่สามารถที่จะไปเช่าบ้านที่อื่นได้ หรือเอ่อไปเช่า สถานที่ที่มันกว้างกว่านี้นะคะ เพราะว่า เป็นปัญหาเดียวคือปัญหาเรื่องห้องน้ำนะคะ ถ้าที่ไหนที่เราไปหาห้องน้ำที่มันกว้างไม่ได้ เราก็ไม่สามารถเช่าที่อื่นได้นะคะ นี่เป็นปัญหาใหญ่ของพวกเราเหมือนกันนะคะ โอ๊ย
Oh, I love school.
<laughs> Are you cold? Ooh, cold. Yeah. I need to put hot water on your feet. Uh, I go get the basket. I'll be back.
ในช่วงที่ Daddy กันดาฟเนี่ยอาบน้ำนะคะ แม่เมย์ก็จะให้ Daddy กันดาฟเนี่ยแช่เท้าด้วยเกลือสมุนไพรนี่ด้วยนะคะ ที่คุณยายให้มาค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ทำตอนที่อาบน้ำใช่ไหมคะ ก็มันก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่า Daddy กันดาฟเนี่ยไม่มี balance แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่สะดวกก็จะสะดวกเวลาที่อาบน้ำมากที่สุดเลยนะคะ You falling asleep? Sleep everywhere. <laughs> Is it good? I think it's good for your feet, right? Yeah, that's better, right? เห็นไหมคะว่าเป็นวีลแชร์แบบนี้เวลาที่แม่เมย์เนี่ยแช่เท้าให้ Daddy กันดาวใช่ไหมคะ Daddy กันดาวก็ยังแบบว่าเอาหัวเอนแล้วก็รอได้ แล้วก็วีลแชร์อันนี้ไม่เจ็บก้นด้วยนะคะ คือถ้าเป็นวีลแชร์เก่าเนี่ย Daddy กันดาวจะไม่ค่อยอยากนั่งเลยนะคะ เพราะว่าเจ็บเจ็บหลังเจ็บก้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มันไม่มีที่รองคอนะคะ
Is it okay?
What is it okay?
Think so.
This one? Not hot. Not hot. ถ้าสำหรับใครนะคะที่ตัวใหญ่ๆ แล้วก็อาบน้ำแม่เมย์แนะนำนะคะ เป็นวีลแชร์แบบนี้มันจะดีมากกับผู้ป่วยนะคะ สบายเลย <laughs> How do you feel?
It's
Straight your hair. ผู้ป่วยแต่ละคนนะคะ การดูแลการอาบน้ำก็ไม่เหมือนกันนะคะ Daddy กันดาฟเนี่ยสามารถอาบแบบนี้ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ป่วยคนอื่นที่sensitive มากๆก็ต้องระวังนะคะ
Huh?
I just say uh, sick people are different. We cannot shower like this at all, but you can do because you are different sick. <laughs> You like it, right? Do you like it?
No.
Daddy กันดาฟชอบอาบน้ำแบบนี้นะคะ คือถึงแม้ว่าป่วยแต่ว่าก็ยังใช้ชีวิตแบบเหมือนเดิมนะคะ การอาบน้ำข้างหลังนะคะ แม่เมย์ไม่รู้ว่าคนอื่นทำแบบไหนนะคะ แต่ว่าแม่เมย์ต้องทำแบบนี้นะคะ เพราะว่า Daddy กันดาฟหนักมากเลยนะคะ ก็เอาแขนล็อกเอาไว้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว Daddy กันดาฟเนี่ยจะเอนตัวไปข้างหน้านะคะ
Huh?
Just the way to do with you up there แบบนี้นะคะ เขาก็จะทรงตัวได้ แต่ยากนิดนึงนะคะ เออเพราะถ้าไม่ทำแบบนี้คือคนไข้ไม่สามารถลุกขึ้นเองได้เลยนะคะ Daddy กันดาฟใช้อันนี้นะคะ อาบน้ำ Nivea Men เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เมื่อตะกี้มีสายฉีด แต่ตอนนี้คือมีสบู่นะคะ เพราะไม่งั้นถ้าไม่ทำแบบนี้นะคะ ก็อาบน้ำข้างหลังอาบไม่ได้นะคะ ถ้าเราทำคนเดียวมันก็ต้องหาเทคนิคนะคะ หาวิธีการทำ แต่ว่าแม่เมย์ทำแบบนี้มานานแล้วนะคะ ก็ชินแล้วนะคะ เราล้างไปทีละส่วนก่อนนะคะ ไม่งั้นจะลื่นนะคะ อันตรายมากเลยนะคะ Do you feel good? The shower? I'm get wet <laughs> all the way now.
อืม ยากมากนะคะ เวลาที่ถูสบู่แล้วเราจะต้องเอาแขนล็อกเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้น เดี๋ยวผู้ป่วยจะถลายไปข้างหน้านะคะ หนักมาก แต่ว่าแม่เมย์เคยชินแล้วนะคะ Are you sit good? You don't sit good? ก็ถ้าผู้ป่วยนั่งไม่ดีก็ต้องเอาขยับก่อนนะคะ Slippery. มันจะลื่นหน่อยนะคะ ค่อนข้างที่จะลื่นเวลาที่เราใส่สบู่ ต้องล้างให้สะอาดนะคะ ข้างหลังนะคะ เราล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาข้างหน้าอีกนะคะ เอาทีละฝั่ง เพราะไอ้ตรงเนี้ยเราจะเอาทีละครึ่งนะคะ ครึ่งบนครึ่งล่างนะคะ เพื่อไม่ให้มันลื่นนะคะ
What?
I just said uh, we clean the back for the first so it don't get slippery, and then we do half of the body, and then we clean so it don't get so slippery.
Mm, mm.
Oh, this is dangerous. ถูสบู่เสร็จแล้วนะคะ ครึ่งบนก็ต้องล้างก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปถูสบู่ข้างล่างนะคะ กว่าจะอาบน้ำ Daddy กันดาวเสร็จนะคะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ เพราะว่าขั้นตอนมันเยอะมากเลยนะคะ Do you feel good? How do you feel now?
I feel good. I must feel better.
<laughs> กำลังจะออกนะคะ หลบนะคะ เออหิวแล้วเหรอ Our little one is hungry. Do I get you out? No, I cannot turn. I have to go the same side, same way.
Yeah.
A little, I know. <laughs> Hey, the camera.
I
I know, I saw it. คือมันแคบมากนะคะ I I saw it. Hey, don't. I I ออกยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าห้องน้ำเกือบจะแคบนะคะ ตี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 ก่อนที่เราจะเอาผู้ป่วยขึ้นเตียงทุกครั้งเราต้องล็อกวีลแชร์ทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นอันตรายมากเลยนะคะ You want me to lie next to you, right?
แม่มีรอยสัก
Mm. I miss when we meet each other. You remember?
Long time ago.
And I like to lie on your chest. Mm. Hello. And you jiggle me until I sleep every day. Mommy miss Daddy.
You go.
Push me. <laughs>
<laughs>
Try to push me out if you can do. Then I can go.
No, I can't. I
<laughs> Ew. <laughs>